ท่านผู้ตั้งคำถาม ท่านพิธีกรและเพื่อนสมาชิกทุกท่าน สำหรับในความคิดของดิฉันแล้ว การที่ดิฉันได้เป็นสสหรือ นายกรัฐมนตรีหญิงคนแรก ดิฉันคิดว่า เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจและอีกอย่าง การที่ได้มาเรียนที่สโมสรแห่งนี้ ก็ไม่ใช่เรื่องน่าอายเช่นกัน เพราะว่าอีกอย่างหลายๆสิ่งหลายอย่างรวมกัน ซึ่งที่นี่ก็สอนให้เรากล้าแสดงออก กล้าคิดกล้าทำ กล้าที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า กล้าที่จะพูดในสิ่งที่ถูกต้องและถูกกาลเทศะค่ะ ถ้าดิฉันได้เป็นแล้ว ก็บอกค่ะ เพราะว่า อย่างเหมือนกับเรา ถามว่าจบจากที่ไหน เราก็ยังกล้าบอกสถาบันที่เราเรียนมา ที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เป็นสถาบันที่ดิฉันได้เรียนมาค่ะ เพราะว่าที่นี่ได้ให้ความรู้มากมาย ทั้งให้กับ การวางตัวในสังคม การพูดจา หรือ การเคารพ ต่อผู้ใหญ่ การมีระเบียบวินัย ซึ่ง เราก็หาจากที่อื่นไม่ได้ เพราะว่าที่นี่เป็นมหาวิทยาลัยชีวิต มีผู้คนมากมาย เราอาจจะมีเพื่อน ต่างอายุกันบ้าง มาแลกเปลี่ยนความคิด มาแลกเปลี่ยนสิ่งต่างๆ ซึ่งที่นี่ก็เป็นที่ที่ดี เช่นกัน และดิฉันก็ไม่อายค่ะ ที่จะบอกให้คนทั้งประเทศได้รู้ว่าดิฉันได้เรียนจากที่นี่ค่ะ